ทัพเรือภาคสามร่วมกับฐานทัพเรือพังงาค่ะก็มีการเตรียมกำลังแล้วก็อุปกรณ์สนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงมรสุมคลื่นลมแรงนะคะด้านบริษัททัวร์นำเที่ยวเกาะซิมิลันเกาะสุรินทร์ค่ะก็มีการตรวจเช็คสภาพเรืออุปกรณ์ภายในเรือนะคะมีการทำความสะอาดเพื่อที่จะต้อนรับการเปิดเกาะในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้แต่ว่าเป็นการเปิดเกาะภายใต้การท่องเที่ยวแบบ New Normal ค่ะ ผู้ประกอบการเรือทัวร์นำเที่ยวหมู่เกาะซิมิลันและหมู่เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงาก็มีการเตรียมความพร้อมค่ะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้หลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชประกาศเปิดเกาะครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่ผ่านมามีการตรวจสอบความพร้อมของท่าเรือตัวเรืออุปกรณ์ภายในเรือขณะที่ร้านค้าบริเวณท่าเทียบเรือบ้านทับละมุมีการทำความสะอาดพร้อมกับสั่งสินค้าของที่ระลึกเพื่อเตรียมจำหน่ายแต่ก็ต้องติดตามสถานการณ์คลื่นลมแรงอย่างใกล้ชิดค่ะ ขณะที่ฐานทัพเรือพังงากองทัพเรือภาคที่สามก็เตรียมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงมรสุมทั้งเหตุน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มดินสไลด์คลื่นลมแรงโดยมีการตรวจความพร้อมของกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์ค่ะพร้อมกับเฝ้าระวังคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับพายุดีเปรสชันนะคะที่จะเข้ามาในไทยส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ